หากยังจำกันได้ตลาดหน้าหนาวฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นับเป็นรอบตลาดที่วุ่นวายและน่าสนใจที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะมันเต็มไปด้วยการย้ายทีมที่มากมายและน่าสนใจ รวมไปถึงแข้งบรรดาบิ๊กเนมระดับร้อยล้านอย่างเอนโซ เฟร์นันเดสอีกด้วย นอกจากนั้นยังมีอีกหลายดีลที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับในตลาดหน้าหนาวรอบก่อน ซึ่งหากนับจากวันนั้นมันก็ล่วงเลยมากว่า หนึ่ง ปีแล้วเรียบร้อย ดังนั้นวันนี้พวกเราทีมงาน FootballMax จึงอยากจะขอพาทุกท่านมาดูกันว่านักเตะ สิบ อันดับที่แพงที่สุดในตลาดเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานั้นมีผลงานเป็นยังไงกันบ้าง นับจนถึงตอนนี้ อันดับ สิบ ยาคุบ คิวิออร์ ย้ายไปอาร์เซนอล ยี่สิบสอง ล้านปอนด์เริ่มกันที่แบ็กซ้ายหรือเซนเตอร์แบ็กชาวโปแลนด์ที่ย้ายข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากสเปเซียสู่กรุงลอนดอนก่อนเลยก็แล้วกัน คิวิออร์ถูกคาดหวังว่าจะเข้ามาช่วยเพิ่ม squad depth ให้กับอาร์เซนอลซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับเพราะจนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสในการลงสนามช่วยไอ้ปืนโตสักเท่าไหร่ช่วงหลังอาจจะมีบ้างนะครับโดยตั้งแต่เจ้าตัวย้ายมาก็เพิ่งลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปเพียงแค่ ยี่สิบสอง นัดเท่านั้นและเพิ่งได้ลงสนามในฐานะตัวจริงไปเพียงแค่ สิบสาม เกมแต่อย่างน้อยๆคิวิออร์ก็ฝากสกอร์แรกไว้ให้กับกันเนอร์สเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเกมส่งท้ายพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วเกมกับวูฟแฮมตันโดยเขาเป็นคนยิงประตูปิดท้ายช่วยทีมปืนโตนั้นชนะหมาป่าไป ห้าต่อศูนย์ อันดับ เก้า จอร์จินโย รุตแต่ย้ายไปลีดส์ยูไนเต็ด ยี่สิบสี่จุดแปด ล้านปอนด์ในวันที่ตัวรุกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ย้ายมาร่วมทัพยุงทองสำหรับแฟนบอลพรีเมียร์ลีกชื่อนี้อาจจะไม่ใช่ชื่อที่คุ้นหูสักเท่าไหร่นักแต่หากไปถามแฟนบอลบุนเดสลีกาชื่อนี้คือหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง กันเลยทีเดียวโดยครั้งหนึ่งศูนย์หน้าหนุ่มชาวฝรั่งเศสรายนี้เคยถูกวางไว้ในระดับเดียวกันกับสองสุดยอดดาวรุ่งแห่งบุนเดสลีกาอย่างจามาล มูเซล่าและจูดเบลลิงแฮมเลยทีเดียวแต่หลังจากที่ตัวนั้นย้ายซบลีดส์ยูไนเต็ดมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดรุตแต่ประสบปัญหากับการปรับตัวอย่างหนักและจบฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกไปแบบ no score พร้อมตกชั้นไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพแต่อย่างน้อยๆในฤดูกาลนี้มันก็ไม่ได้ยากสำหรับรุตแต่เท่ากับซีซั่นก่อนเขาได้รับโอกาสมากขึ้นและทำผลงานได้ดีมากขึ้นตามลำดับปัจจุบันรุตแต่กลายเป็นกองหน้าจอมแอสซิสต์ของยุงทองไปที่เรียบร้อยแล้วโดยเขาจ่ายให้เพื่อนทำประตูไปแล้วถึง เก้า ครั้งครองตำแหน่งจอมแอสซิสต์ของทีมในขณะที่ยิงเองได้ สี่ ประตู อันดับ แปด มาโล กุสโตย้ายไปเชลซี ยี่สิบหกจุดสาม ล้านปอนด์ ฟูลแบ็กชาวฝรั่งเศสรายนี้ย้ายมาร่วมทัพเชลซีเมื่อเดือนมกราคมปีก่อนก็ได้ถูกส่งยืมกลับไปที่ต้นสังกัดไปช่วยลียงในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและประคองให้ลียงจบอันดับ เจ็ด ได้ก่อนที่จะย้ายมาซบเชลซีแบบเต็มตัวในซีซั่นถัดมาเขาได้รับโอกาสมากมายจากอาการบาดเจ็บของริสเจมส์โดยแบ็คขวาวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ทำไปแล้ว สาม แอสซิสต์จาก สิบสาม เกมในพรีเมียร์ลีกให้กับเชลซีและดูเหมือนว่าชีวิตในสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเขานั้นกำลังไปได้สวยเลยทีเดียวถ้าไม่นับผลงานโดยรวมของทีมนะนะ อันดับ เจ็ด วิตินญ่าย้ายไปโอลิมปิกมาร์เซย ยี่สิบแปดจุดสาม ล้านปอนด์ หลายคนอาจจะสับสนกับกองหน้าหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้กับวิตินญ่ากองกลางของปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่บ้างด้วยทั้งชื่อและความเป็นคนโปรตุเกสเหมือนกันแต่ต้องขอบอกกันไว้เลยตรงนี้นะครับว่าเขาคือคนละคนกันนะครับสำหรับวิตินญ่าที่เราจะพูดถึงรายนี้คืออดีตกองหน้าของ เอส ซี บรากา ที่ย้ายไปโอลิมปิกมาร์เซยในช่วงตลาดเดือนมกราคมปีก่อนเพียงแต่ว่านอกจากชื่อที่ละม้ายคล้ายคลึงกับกองกลางโปรตุเกสของ พี เอส เช แล้วผลงานในสนามของกองหน้ารายนี้แทบไม่มีอะไรให้พูดถึงเลยเพราะจนถึงตอนนี้เจ้าตัวเพิ่งจะซัดไปแค่แปดประตูจากการลงสนามให้มาร์เซยทั้งสิ้นสามสิบเก้านัด อันดับ หก โนนี่ มาดูเอเก้ย้ายไปเชลซี สามสิบจุดเจ็ด ล้านปอนด์สำหรับแฟนบอลเชลซีก็คงจะมีไม่น้อยแหละครับที่อยากจะเห็นโนนี่ มาดูเอเก้ได้รับโอกาสเพิ่มเติมมากกว่านี้เพราะจนถึงตอนนี้เจ้าตัวเพิ่งได้รับโอกาสให้ลงเป็นตัวจริงในเกมลีกเพียงแค่เก้านัดนับตั้งแต่ย้ายมาจาก พี เอส วี ไอโฮเฟนเมื่อมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม เชลซีคว้าริมเส้นรายนี้เข้ามาเพราะเล็งเห็นในศักยภาพที่เขาแสดงให้เห็นตอนที่อยู่กับ พี เอส วี ซึ่งมันก็แทบไม่ได้ถูกผลักออกมาเลยที่เดอะบริดจ์ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นของเชลซีที่มากซะจนต่อกันแทบไม่ติดซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เชลซีดูจะเล่นไม่เข้าขากันสักเท่าไหร่แต่อย่างน้อยๆมาดูเอเก้ก็เพิ่งซัดประตูสองเกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกเกมกับคริสตัลพาเลซและลูตันทาวน์และพาทีมเก็บสามแต้มได้ทั้งสองนัด อันดับ ห้า เบอร์นัว บาเดียชิลย้ายไปเชลซี สามสิบสาม ล้านปอนด์อีกหนึ่งแข้งที่เชลซีส่งเข้าประกวดก็คือแข้งดาวรุ่งอีกคนที่ทีมคว้ามาในเดือนมกราคมกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเขาได้ทันทีที่มาถึงแต่ทว่าก็ถูกอาการบาดเจ็บพรากไปอย่างรวดเร็วเขาหายหน้าหายตาจากสนามไปนานกว่าครึ่งปีและพลาดการลงสนามให้กับสิงห์บลูจนถึงตอนนี้รวมแล้วกว่า สิบแปด นัดและดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บใหญ่ของเขาในช่วงปลายซีซั่นที่แล้วจะทำให้ความแข็งแกร่งและคุณภาพของเขานั้นตกลงไปเยอะเลย อันดับ สี่ โคดี้ กัคโปย้ายไปลิเวอร์พูล สามสิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ในช่วงตลาดหน้าหนาวปีที่แล้วดีลของโคดี้ กัคโปก็ถือเป็นที่ฮือฮากันเป็นอย่างมากนะครับเพราะมันคือการปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเจ็บแสบของคู่แค้นตัวฉกาจอย่างหงแดงลิเวอร์พูล The Red Machine เข้ามาและจัดการทุกอย่างเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วพวกเขาบรรลุข้อตกลงกับ พี เอส วี ได้ในพริบตาส่งผลให้ดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีกลายมาเป็นนักเตะหงแดงและนับจากวันนั้นจนถึงตอนนี้สถานะของโคดี้ กัคโปก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมคือแนวรุกในระบบหมุนเวียนของเจอร์เก้นคล็อปร่วมกับดาร์วิน นูนเยสและเดียโก้โชตาส่วนในด้านผลงานนั้นอาจจะไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างนะครับเหมือนตอนก่อนย้ายออกมาสักเท่าไหร่เพราะเจ้าตัวเพิ่งจะยิงไปเพียงแค่ สิบห้า ประตูกับ หก แอสซิสต์ตลอด ห้าสิบเอ็ด เกมทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลเท่านั้นเอง อันดับ สาม แอนโทนี กอร์ดอน ย้ายไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สี่สิบ ล้านปอนด์หลังกอร์ดอนพบเจอกับฤดูกาลที่ยากลำบากกับเอเวอร์ตันในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลที่แล้วดูเหมือนเขาจะได้รับการปลดภาระอันหนักอึ้งที่ต้องคอยแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างของทีมออกไปเขายังเด็กเกินไปที่จะแบกรับภาระทั้งหมดของทีมได้และนั่นทำให้เขาฟอร์มตกลงไปอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่เอเวอร์ตันยังมีริชาร์ลิซอนอยู่แต่กอร์ดอนเหมือนกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งกับนิวคาสเซิลนะครับเพราะกับสาริกาดงเขาไม่ใช่คนที่ต้องแบกรับทุกอย่างของทีมแต่เพียงผู้เดียวแล้วนิวคาสเซิลมีนักเตะมากมายที่ทำแบบนั้นได้และนั่นทำให้กอร์ดอนกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดอีกครั้งได้ริมเส้นรายนี้กำลังอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดซีซั่นนี้เขายิงไปแล้ว หก ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ตลอด สิบเก้า เกมในลีกซึ่งนั่นมันคือตัวเลขที่ทำให้เม็ดเงินจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์ที่ใครๆต่างตั้งข้อสงสัยกันถูกลบหายออกไปเลยหากนับจากวันที่เขาย้ายเข้ามาด้วยฟอร์มแบบนั้น อันดับ สอง มิไคโล มูดริก ย้ายไปเชลซี หกสิบสอง ล้านปอนด์ และอาจเพิ่มขึ้นได้ถึง แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ เขาคือนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรป เขาเป็นรองเพียงแค่กิลิยัน เอ็มบัปเป้และวินิซิอุส จูเนียร์เท่านั้น นี่คือคำโฆษณาจากดาริโอ เซอร์นาผู้อำนวยการกีฬาของชัคตาโดเนตที่พูดถึงมิไคโล มูดริกณเวลานั้น และนั่นก็สามารถทำให้เสี่ยท็อตยอมควักกระเป๋าสอยริมเส้นความเร็วสูงชาวยูเครนเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาว พร้อมมองแบบยิ้มอ่อนใส่อาร์เซนอลอริร่วมเมืองไปอีกหนึ่งที่ก่อนที่เขาจะพบว่าการหัวเราะที่หลังมันดังกว่า เพราะนับจนถึงตอนนี้มีน้อยมากที่มิคาโล มูดริกจะสร้างความอันตรายให้กับกองหลังคู่แข่งได้จริงๆ อย่างในเกมแรกที่เขาลงสนามมาเจอกับลิเวอร์พูลที่เคยบังเอิญทำเอาไว้ ความมั่นใจของเขานั้นหดหายลงไปเยอะมาก หากเทียบกับสมัยที่เจ้าตัวนั้นเล่นให้กับชัคตาโดเนตในเดอะบริดจ์เวลามูดริกจะทำอะไร จะเลี้ยงจะเปิดจะยิง มันก็จะดูติดติดขัดขัดไปซะหมด และนั่นทำให้จนถึงตอนนี้มูดริกเพิ่งจะมีแค่ สี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ให้กับเชลซีตลอด สามสิบหก เกมทุกรายการที่ผ่านมาเท่านั้น อันดับ หนึ่ง เอนโซ เฟร์นันเดส ย้ายไปเชลซี หนึ่งร้อยหกจุดแปด ล้านปอนด์หลังจากคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมพร้อมคว้าแชมป์ในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ส่งผลให้ชื่อของกองกลางหนุ่มจากเบนฟิก้ารายนี้มีมูลค่ามากขึ้นหลายเท่าตัว ซึ่งกว่าจะได้นักเตะรายนี้มาเชลซีก็ใช้เวลาตามจีบอยู่นานและหมดเงินไปมหาศาลเช่นเดียวกัน เอนโซเข้ามาพร้อมค่าตัวระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์พร้อมด้วยความคาดหวังจากแฟนบอลผู้บริหารและสตาฟโค้ชสิงห์บลูเต็มบ่า แต่เขาพิสูจน์ตัวเองได้อย่างรวดเร็วและทำให้ทุกคนรู้สึกคุ้มค่ากับทุกปอนด์ทุกเพนนีในทุกวินาทีที่เขาวาดลวดลายลงในสนาม เขาคือกองกลางตัวหลักผู้ที่แบกแดนกลางเชลซีไว้อย่างแท้จริงและนับจนถึงตอนนี้คงไม่มีใครสงสัยในเรื่องค่าตัวของเขาอีกแล้ว เพราะทุกอย่างไม่ได้ถูกพิสูจน์ไปเรียบร้อยแล้วด้วยผลงานในสนาม และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax